สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูเจนในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ บทที่ 1 นะคะ แบบรูปของจำนวนนับ การบวก การลบ การคูณ และการหารจำนวนนับนะคะ EP ที่ 1 แบบรูปของจำนวนนับค่ะ แบบรูปของจำนวนนับนะคะ นักเรียนพิจารณาโจทย์ข้อนี้นะคะ 152,000 153,000 และ 154,000 นะคะ ให้นักเรียนหาอีก 3 จำนวนต่อจากนี้ โดยพิจารณานะคะ พิจารณาจากคำถามต่อไปนี้นะคะจำนวนต่อจาก 752,000 เป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงลูก เพิ่มขึ้นถูกต้องค่ะ แล้วเพิ่มขึ้นเท่าไหร่คะ เพิ่มขึ้น 1,000 นั่นเองนะคะจำนวนที่ต่อจาก 753,000 ล่ะคะ เป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลง เป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นถูกต้องค่ะ เพิ่มขึ้นเท่าไหร่เอ่ย เพิ่มขึ้น 1,000 นะคะ เพิ่มขึ้น 1,000 แล้วจำนวนที่ต่อจาก 754,000 ล่ะคะ เป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เพิ่มขึ้น 1,000 เช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นจำนวนที่ต่อจาก 754,000 ล่ะคะ นักเรียนลองเดาสิคะว่าจะเป็นจำนวนอะไร 1 2 3 ตอบค่ะ เป็น 755,000 นั่นเองนะคะ แล้วจำนวนที่ต่อจาก 755,000 ล่ะคะ นักเรียนลองคิดสิคะว่าจะเป็นจำนวนอะไร 1 2 3 ตอบค่ะ เป็น 756,000 นั่นเองนะคะจำนวนที่ต่อจาก 756,000 ล่ะคะ 1 2 3 ตอบค่ะ เป็น 757,000 นั่นเองนะคะ เห็นไหมคะว่าเราจะได้ 3 จำนวนที่หายไปกลับมาแล้วนะคะ ทีนี้คุณครูถามว่าจำนวนแต่ละจำนวนเพิ่มขึ้นครั้งละเท่ากันหรือไม่ ตอบเลยว่าเท่ากันนะคะ เก่งมากเลยนะคะ เท่ากันและเพิ่มขึ้นครั้งละเท่าไหร่ เพิ่มขึ้นครั้งละ 1,000 นั่นเองนะคะ ดังนั้นสรุปได้ว่าการเรียงลำดับจำนวนที่เพิ่มขึ้นครั้งละเท่ากันนะคะ เรียกว่าแบบรูปนะคะ ถ้าการเรียงลำดับจำนวนที่ลดลงครั้งละเท่าๆกันล่ะ จะเรียกว่าแบบรูปด้วยใช่หรือไม่ ถ้าลดลงครั้งละเท่าๆกันจะเป็นแบบรูปด้วยใช่หรือไม่ ติ๊กตอกติ๊กตอก1 2 3ตอบว่า ใช่นะคะ ลดลงครั้งละเท่ากันก็เป็นแบบรูปนั่นเองนะคะ ดังนั้นแบบรูปมีลักษณะเป็นการเรียงลำดับโดยมีความสัมพันธ์ที่เป็นระบบนั่นเองค่ะ มาต่อด้วยโจทย์ข้อที่2นะคะ คุณครูถามว่าจำนวนต่อจาก 18,900 เป็นจำนวนที่มีค่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ 1 2 3 ตอบว่าลดลงนะคะ ลดลงแล้วลดลงเท่าไหร่เอ่ย 1 2 3 ตอบว่าลดลง 200 นะคะ จำนวนที่ต่อจาก 18,700 เป็นจำนวนที่มีค่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ 1 2 3 ตอบ ลดลงเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ลดลงเป็น 200 เช่นเดียวกันค่ะ เห็นไหมคะว่าจำนวนที่ 4 ก็จะได้มาเป็น 18,300 เมื่อลดลงอีก 200 ก็จะเหลือเป็นจำนวน 18,100 นั่นเองค่ะ สรุปง่ายๆสั้นๆเลยนะคะ การเรียงลำดับจำนวนที่ลดลงครั้งละเท่าๆกัน ก็เรียกว่าแบบรูปค่ะ ข้อนี้นะคะ ข้อนี้จากแบบรูปจำนวนนับนี้เป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่มขึ้นหรือลดลง พิจารณานะคะ พิจารณา 1 2 3 ตอบค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วเพิ่มขึ้นเท่าไหร่คะ เพิ่มขึ้น 100,000 นะคะ 100,000 ดังนั้นจำนวนที่ 4 จึงได้เป็น 9,065,000 นั่นเองค่ะ นักเรียนลองคิดสิคะ ถ้าเพิ่มขึ้นอีก 100,000 จะได้จำนวนที่ 5 เป็น 9,165,000 เก่งมากเลยค่ะ นักเรียนนะคะ สุดยอดไปเลยนะคะ ทีนี้ ความสัมพันธ์ของแบบรูปก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะคะมาทดสอบความเข้าใจกันนะคะ นักเรียนดูโจทย์ข้อนี้นะคะ เขาจะมีรูปให้ทั้งหมด 3 รูปนำรูปที่เขาให้นี้มาตอบคำถามนะคะ นักเรียนดูรูปที่ 1 รูปที่ 1 มีวงกลมเล็กๆๆๆเรียงต่อกันเนี่ยทั้งหมดกี่รูป มีวงกลมกี่อัน ตอบ มี 5 อันถูกต้องค่ะ รูปที่ 2 มีวงกลมเรียงต่อกันทั้งหมด 10 อันถูกต้องค่ะ และรูปที่ 3 มีวงกลมเรียงต่อกันทั้งหมด 15 รูปนะคะ 15 อันนะคะ ดังนั้นมาตอบคำถามข้อ 1 ค่ะ เขาถามว่าจำนวน 3 จำนวนในแบบรูปชุดนี้มีอะไรบ้าง อ้าวเมื่อกี้เรานับไปแล้วมีอะไรบ้าง รูปที่ 1 มีเลข 5 มี 10 แล้วก็ 15 ดังนั้นข้อ 1 ตอบว่า 5 10 และ 15 นะคะไปต่อนะคะ ข้อ 2 จำนวนในแบบรูปชุดนี้ ความสัมพันธ์กันอย่างไรนะคะ มีความสัมพันธ์กันอย่างไรเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่มขึ้นหรือลดลง ถ้าเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นครั้งละเท่าไหร่ และถ้าลดลงลดลงครั้งละเท่าไหร่นะคะอ้าว 1 2 3 ตอบค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่มขึ้นครั้งละ 5 หรือทีละ 5 นะคะ ทีละ 5 ข้อ 3 ถามว่าจำนวนในรูปที่ 4 นะ คืออะไร ถ้าเพิ่มขึ้นครั้งละ 5 รูปที่ 3 เป็น 15 แล้ว 15 เพิ่มอีก 5 ดังนั้นรูปที่ 4 จึงตอบ 20 เก่งมากนะคะ เก่งมากเลย ตอบ 20 สุดท้ายข้อ 4 นะคะจำนวนในรูปที่ 99 ลงท้ายด้วย 5 หรือ 0 เพราะอะไรจำนวนนั้นคืออะไรนะคะ ลองหาสิคะ นักเรียนลองหาสิคะว่ารูปที่ 99 เนี้ยลงท้ายด้วย 5 หรือ 0 ติ๊กตอก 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 1 2 3 ตอบค่ะ ตอบว่าลงท้ายด้วยเลข 5 นะคะ เพราะจำนวนที่รูปที่ 99 คือ 495 นั่นเองนะคะ ใครสามารถตอบคำถามได้ถูกต้องทั้ง 4 ข้อแล้ว หมายความว่านักเรียนเรียนรู้เข้าใจทั้งหมดที่คุณครูสอนมานะคะ แต่ถ้าหากนักเรียนคนไหนนะคะ ยังไม่เข้าใจนักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูที่ต้นคลิปใหม่ได้ ว่าเนื้อหาหรือการพิจารณาความสัมพันธ์แบบรูปนั้น เริ่มจากตรงไหน 1 ตรงไหน 2 ตรงไหน และ 3 ตรงไหนนะคะ มาฝึกความเข้าใจและฝึกความชำนาญในเรื่องของแบบรูปนะคะ แบบฝึกหัดนี้จะอยู่ในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์นะคะ หน้าที่ 9 ถึง 12 ให้นักเรียนทำข้อ 2 ใหญ่ถึงข้อ 9 ใหญ่นะคะ ลงในสมุดให้เรียบร้อยเลยนะคะ เป็นการฝึกความสามารถในการพิจารณาแบบรูปของนักเรียนนะคะ ให้มีความชำนาญและเข้าใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะสำหรับนักเรียนคนไหนที่ยังไม่เข้าใจนะคะ นักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูที่ต้นคลิปใหม่ได้นะคะ แล้วค่อยกลับมาทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนนะคะ เพื่อฝึกความสามารถให้นักเรียนเข้าใจและสามารถตีโจทย์ในเรื่องของแบบรูปและความสัมพันธ์ได้ถูกต้องและรวดเร็วนะคะสำหรับวันนี้ คุณครูขอจบเนื้อหาใน EP 1 เพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ใน EP 2 นะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ